เมื่อคืนนี้พ่อว่าพ่ออยากได้โทรศัพท์ไหม
จ้า
บัดนี้เป็นยังไง
ก็ดีใจตัวเนาะ
ได้แล้ว
ได้แล้วได้แล้ว
โอเค อันนี้เป็นโทรศัพท์อะไรนะคะ iPhone อะไรนะ
iPhone 19ครับ
iPhone 19
จ้า
ของอะไรคะ
ของซัมซุงจ้า
You heard? iPhone 19 Jen!
อ้าวก็ยี่ห้อซัมซุง
iPhone 19 from Samsung.
Behind you.
No.
There's one behind you.
My glass.
Careful the glass.
แม่
No, how? Mom, pass me a pillow, please.
ฮัลโหล
ฮัลโหล
iPhone
Enough.
iPhone 19 ของซัมซุง
Mom, give me pillow, please.
ดูว่าของอะไร
เออถึกแล้วก็มันของซัมซุงเนาะก็ถึกแล้ว แต่มันหนูอยากหัวซื่อๆสำเนียงพอเบาซื่อ
In your head.
Mom, pass me a pillow, please.
No, it's not count.
ๆอ่ะสรุปแล้วคุณตาได้โทรศัพท์มาแล้วนะคะ ทุกคน
จ้าจ้า
ได้โทรศัพท์อะไรคะ ได้โทรศัพท์อะไรคะ
เอ iPhone รุ่น 19 ค่ะ
iPhone 19 ของ
ของซัมซุง
Jen, enough.
ยี่อ้าวก็ยี่ห้อซัมซุงเนาะ
Enough, come on.
รุ่นใหม่ล่า
Shall we have to clean
อ๋อ รุ่นใหม่ล่าสุดบอก
แมนรุ่นใหม่ล่าสุด ราคาเท่าไหร่คะ
5,500ครับ
เดี๋ยวบอกไม่บอกให้ถือมีหลักฐานนะ
มี
5,000
5,900จ้า
แมน5,900 บาท
จ้า
ฉะนั้น <laughs> มีเครื่องเดียวในโลก <laughs> iPhone 19 รุ่นซัมซุง
บ่ถึกบ่
ถึกหันได้ว่าอยากหัว ซื่อๆกระโจพักกันหัวนั่น เพื่อนข้าเจ้าพาหนูหัวหนูก็หัวเป็นน้ำข้าเจ้า
เออ
นี่ตัวนี้เลย iPhone 19 รุ่นซัมซุงมูลค่า 5,900 บาท เนาะ ฉะนั้นได้แล้ว เมื่อคืนขายของได้จักบาท
ได้6,000
เมื่อคืนขายของได้6,000ตอนแรกว่าสิซื้อเครื่องละ3,000
เออ
แต่บัดนี้พอไปเห็นเครื่องนี้บอกว่าสิเอาตัวนี้
เอาตัวนี้แล้ว
เออ ไปถามหาในร้านเขายังดี iPhone 19 เอารุ่นซัมซุงเป็นว่าจังสั้นนะคะ พนักงานก็เลย จัดตัวนี้มาให้ ฉะนั้น แต่เมื่อวานนี้ว่าสิซื้อเครื่องละ3,000สิเก็บเงินไว้3,000
จ้า
บัดนี้ได้ตัวนี้ เหลือเงินอยู่100เหลือเงิน100จังไดหนูซื้อประกันเครื่องให้อีก600ติดฟิล์มให้อีก300
เออ ตกไป7,000กว่า
เจ้าจะต้องใช้หนี้หนูเด้นี่
เออ ใส่ได้
ต้องเฮ็ดงานใส่หนี้หนูอีกเด้นี่ เข้าใจบ่
เข้าใจ
เออ นั่นล่ะ ทุกคนขอบคุณ100,000ใจขอ200,000ใจหน่อยค่ะ ติดลบเออท่านเพิ่นติดลบรุ่น limited รุจิกจดลิขสิทธิ์โดยคุณตาแมนอีหลีค่ะ อีหลี
ครับผม
<laughs> ฉะนั้นมูเจ้าพ่อใหญ่เลี้ยงต้องเฮ็ดงานใส่หนี้นางบี เพราะว่าเงินบ่พอ บ้านนี้สิเฮ็ดจังไดสิมีเงิน
ก็ใส่เกินแล้ว ใส่เกินแล้ว
บ้านนี้สิเฮ็ดจังไดจังสิมีเงินใส่หนี้หนู
ก็เฮ็ดงานตัวเนาะ
สิขายหยังบัดนี้ อย่าเฮ็ดอี
เออ
เพราะว่าเขาอยากมาใกล้ๆจากมันนะ มันบ่ให้เขาอยู่ใกล้ อีโรตีมุกข่อยฮะพอบัดนี้เจ้าสิเฮ็ดงานอีหยังสไตล์เจ้าสิเฮ็ดจังได
เฮ็ดงานขายอันนี้แหละ
ขายหยัง
ขายครีม ขายครีมคือเก่า
ขายครีม ขายกาแฟ ขายโกโก้น้ำแน่
โกโก้หมดแหละ โกโก้กับกาแฟ
โอ้ยเนาะ
หลายอย่าง
เบิ้งพุ่นนั่งเฮ็ดตาผีปอบอยู่พุ่น
<laughs> ยิงรถ
อืม
ยิงรถจ้ะ
นั่งหาวอดวอดนั่งหัน
อืม
ให้ไปนอนบ่นอนสิอยู่เอาเฝ้าเอาโทรศัพท์
หาวนอนตัวเนาะกับคนอยากนอน ประมาณ3 ทุ่มกว่า
บาดนี้จะมืดบาดนี้เจ้าต้องเห็นงานใส่หนีหนูเด้มือเจ้าขา
โอเค ได้เลยได้เลย
ได้เลย
ได้เลยจ้า
ถามข้าเจ้าเบิ้ง
ถามจังไดจ้าอ๋อสิเฮ็ดงานซอยนางบีจ้าลูกสาวจ้าเพราะว่า
หนูบ่ได้ให้บอกหนูให้เจ้าถาม
ไอสติ๊กซอยถามแน่
หนูให้ถามว่าเจ้าควรสิเฮ็ดจังใดดี
อ๋อ ได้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  เออ เนาะไอสติ๊กเนาะ
ครับ
คุณสิเฮ็ดจังใดได้ดีจ้าสิเฮ็ดงานหยังบ่ให้ค่าโทรศัพท์เพิ่น
ยิงรถ
มันเป็นไรหือยิงรถเข้าไปนอนข้างในไปลูกไป
มันบ่ไปดอก
ไม่
มื้อเจ้า มื้อเจ้าบ่ซื้อครีม
เอ้ย
หนูเจ็ดมื้อเจ้า
ศูนย์มันเว้ยอันนี้พ่อกู นี่พ่อกู นี่พ่อกู
เบิร์ดโอเคบ่
พอแล้วลูกพอแล้วพอแล้ว
อันนี้พ่อกู พ่อกู
เออ
พ่อกู
รถบ่มี
มื้อเจ้า
อีรถบ่มีพอแล้วมื้อนี้
เออ
รถบ่มีบ่
บ่มีพอแล้ว
Oh my god.
บ่มีพอแล้ว เออ
พอแล้วเด้อลูก
เฮ็ดตาพี่ปอบ
เด้ออีหลาพอแล้ว ดีใจแล้วอ่ะ shake hand shake hand shake hand อ๋อโอเค
นางบีเฮ็ดอีหยังกับจิงเกอร์
หืมส่งยิ้มให้หญิงรถ
เป็นหยังมึงโชว์ลีนให้จิงเกอร์
บ่เอาในหันเว้าฮอดใดแล้ว
ฮะ
หนึ่งหันเว้าเพิ่นใส่หนี่หนู
อ๋อใส่นี่ใส่นี่อยู่
ที่เฮ็ดจังไดติดลบอยู่ตั้งเป็นพันบาท
จ้าได้เลยบ่ยากดอก1,000 บาทข้าวเดียวได้จ้อย
ข้าวเดียวได้จ้อย
เออ แมน
สิขายอีหยังข้าเจ้าจังสีซอยซื้อถามเขาเจ้าเขาเจ้าดู
มือ สิขายหยังบ่ครับ ขายอันใดเนาะสิขายอันใดเนาะสิใส่นี่เพิ่นได้
พ่อต้องถามว่ามุเจ้าอยากได้อีหยัง
อยากได้อีหยังจ้ามุเจ้าอยากได้หยังบ่ตอบมาแน่
เขาตอบแล้ว
ตอบแล้วบ่อ๋ออันใดแนมบ่เห็น เพราะว่าตัวหนังสือน้อย ขายครีมจักรแลแหละเนาะ
กิมจักรเล่
เออครีมจักรแล
กิมจระเข้
ครีมรักแร้นั่นแหละลูก
บ่มีต้องจากที่แบบว่า <coughs> เงินสิเหลือเก็บ ตอนนี้เงินไม่เหลือเก็บ เพราะว่าไปซื้ออะไรมา
จ้ะ ซื้อโทรศัพท์มาครับ
ซื้อโทรศัพท์อะไรคะ
โทรศัพท์ไอโฟนของไอ19
iPhone 19 ของอะไร
จ้ะ ของซัมซุงจ้ะ ไปทางไหนล่ะ อ้าวของจังไดก็เขาบริษัทนี่เนาะ บ่แม่นบ่
แม่นอยู่ ขอ1 ล้านใจให้เนี่ย
<laughs>
ขอ1 ล้านใจหน่อยค่ะ
ครับ ขอ1 ล้านใจหน่อยครับผม ได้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 
ผู้ใดได้
ฮะ
เขาบอกเลยเขาบอกเลยตี
<laughs> ยัง
ตามันคืออะไรคะเขาถาม
ฮะ
ตะกี้นี้เขาถามตา มันคืออะไรคะ
ในบ่เห็น
เขาถามหนูก็อ่านให้อยู่อยู่นี่เด
อ๋อ ไอ้
เขาถามว่ามันคืออะไร
มันคืออะไรครับ คือโทรศัพท์จ้ะ
เออ คือโทรศัพท์
คือโทรศัพท์ครับผม
แมนเขาบอกมันขายอยู่ที่ไหนตา โทรศัพท์อันนี้
ขายอยู่ที่อะไรนะเขาเรียกอะไรนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคิดก่อน ลืมแล้ว อ๋อ ที่ห้างสรรพสินค้านี่อยู่ที่อัน อะไรนั่นเหรอ
แฟร์แฟร์แฟร์อะไรนะคะ แฟร์อย่าง
ซุปเปอร์เก็ตจ้ะ ที่แฟร์ซุปเปอร์เก็ตใช่บ่ เดี๋ยวลูกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาก็
ที่แฟร์ซูเปอร์เกต
อ้าว
จ้าห้างใหม่ถูกต้องมันเป็นห้างใหม่แล้วพอเนาะเอาไปมื้อนี้
แมน
ที่แฟร์ซูเปอร์เกตถูกต้อง
เออ
แต่แค่พ่อพูดสำเนียงไม่ถูกหนูก็เลยแค่หัวเราะเฉยๆ เนาะโอเค มันนี่พอต้องเหตุงานใส่นี่เข้าใจบอ
จ้า จ้า
อืม <laughs> นางบีหัวพอมันสิบาปว่าเป็นอย่างนางบีย่อมบาปจะเอี้ยขอ1 ล้านใจแน่เลยแล้ว ขอ1 ล้านใจ